และภายในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Anime Reborn กันนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราเนี่ยก็จะมารีวิวทางด้านของ map นี้นะครับผมเป็น map ที่เป็นแนว Tower Defense ต่างๆ นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าการสุ่มอะไรเนี่ยก็มีให้เราเลือกมากมายเลยนั่นเองนะครับสำหรับ map นี้นั่นเองนะครับใครที่อยากจะลิ้มลองเนี่ยก็สามารถมาลองได้นะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพาทุกคนเนี่ยไปดูภายใน map นะครับผมว่ามันเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ map เขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากเกมไหนหรือเปล่านะครับผมก็ใครที่พร้อมแล้วเนี่ยก็ฝากลงไปกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็ไปดูกันได้เลยนะครับจูมัว เอ๋ก่อนจะไปเนี่ยฝากร้าน STARBUX ด้วยนะครับร้านดีๆบริการดีๆเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและรอยยิ้ม สามารถไปดูได้ที่ร้านเขาเลยนะครับเพจก็มีเว็บไซต์ก็มีไม่ว่าจะเป็น game pass Robux ในราคาถูกหรือว่า gift card เนี่ยก็สามารถกดได้หมดเลยครับผมไปลิ้มลองกันได้เลยครับ สุ่มยาวๆไป จะไม่ต้องกดเองไอ้เหี้ยไปกันต่อ โอ้ โอ้ เกมแนวสุ่มนี้มันเกลือโหดจังวะ มา อีกแค่5รอบสุดท้าย โอ้ยโอเด้งไม่คิดจะออกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มีมิราเคิล อาลาดินมีอะไรวะเนี่ย
โอ้ย มา2รอบสุดท้ายปั๊บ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  โอเด้งไม่ออกจริงว่ะ เกมนี้เขายิงในศักดิ์ศรี โอเค10,000เพชรนะครับผมคือเกมนี้ แทบไม่มีการหลุด rate นะครับสำหรับแบบนี้ใครโชคร้ายก็อาจจะได้การันตี mythic อย่างเดียวนะผมใครโชคดีก็ นั่นแหละสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ เดี๋ยวผมจะมาบอกจุดต่อไปนะก็คือจุดในการรีนะครับผมเป็นการรี passive หรือว่านิสัยนะครับผมมี47อันนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาตัวที่ ดีๆเนี่ยผมมาเรียวซึ่งตัวละครที่ผมแนะนำสำหรับต้นเกมเนี่ยก็จะมี เจ้าอุยริวเนี่ยตัวเนี้ยมันดีมากๆเลยนะเป็นตัวตีแอร์ คือกูเข้ามาแป๊บเดียวอะ แต่ว่าตัวนี้แม่งแบกสัตว์ เดี๋ยวเราจะรีบไปเลยนะครับผม ปาบ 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 จะมี S ไหมดูดิ โอ้ยโอ้โหเกม โอ้ย ต้องรีสุ่มไปก่อนอุ้ยมี S มาอันหนึ่งนะครับ ต้องรีสุ่มไปก่อนเนาะ อ่ะโอเคเอา stack ประมาณนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็คือจุดในการสุ่มpassive ไม่ใช่ passive เป็นพลังนะครับ stack ของมันเนาะประมาณนี้ ส่วนมาฝั่งตรงข้ามนี้จะเป็นที่ enchant potion นะครับเอาไว้ กดใช้แล้วมันอาจจะแบบว่าดีขึ้นนะตรงมุมขวาบนส่วนตรงนี้ก็เป็นการรี passive นั่นแหละเดี๋ยวผมมารีให้ดูเลยแล้วกันนะครับมามันรีเลยดีกว่า47อันดูที่จะได้อะไรบ้างปั๊ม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 ได้ golden ปั๊ม โอ้ยโอ้ยอุ้ย อดูบิสเอามาทำไมเนี่ย 4.5% เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตีแยกๆกันไป เจนอตไป Come for you like that Sniper 3ไปต่อ
อยู่ครับ
อันนี้อยู่อันนี้อยู่ อ่ะต่อไปนะครับจะเป็น5โลสุดท้ายเดี๋ยวผมสุ่มไปดูแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู ตัวแอนิเมชันการเล่นข้างในนะครับว่ามันจะดีหรือเปล่าโอเคได้มาประมาณนี้นะครับ
เปล่ามันเล่นได้คนเดียวเล่นหรือพีอพีพีได้แต่ไม่กูแค่นี้เฉย อยากเล่นเห็นแบบอยากเล่น เดี๋ยวลองแบบได้จอมาใหม่ไงจอยอ่ะ
อ่าฮะ
ปาร์บอลโรบี
เลยลองเล่นดู
แพงชิบหาย
นี่ก็คือระบบ การเล่นในเกมนะครับจะเป็นเวประมาณนี้หมดเลย แอนิเมชันอะไรก็ดูเอาเองนะครับผม อันนี้คือเข้ามาให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันเป็น แนวยังไงบ้างนะครับหรืออาจจะมีคนชอบหรือไม่ชอบก็ได้นะผมแล้วแต่คนนะครับเพราะว่าแนว Tower Defense ใหม่ๆเนี่ยก็ ค่อนข้างหายากนะครับส่วนมากจะมีแนวแต่เดิมๆเนาะ ก็ถือว่ามาช่วยโปรโมทเขาไปในตัวแล้วกันนะครับเพราะว่านั่นแหละ map เปิดใหม่นะครับผม นี่ก็คือ map ของเขานะผมว่าเขาทำมาดีนะครับผมพวก map อะไรอย่างนี้พวก map พวกตัวละครอะไรอย่างนี้นะครับ skill ก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังเดิมๆอยู่นะครับไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะพวกหน้า stack การอัพอะไรประมาณนี้นะครับ
ไม่ก็
ตัวเลข for damage นะครับแต่ว่าต้องยอมรับจริงๆนะครับว่า map นี้เนี่ยทำมาค่อนข้างที่จะสวย พวก map ล็อบบี้หรือว่า map ในเกมอะไรประมาณนี้นะผมว่ามันสวยจริงๆพวกอย่างอื่นก็ยังเดิมๆอยู่นั่นแหละครับผู้เล่นคนไหนที่กำลังเข้าวงการ Tower Defense ใหม่ๆนะครับแล้วอยากจะลองอะไรใหม่ๆก็สามารถมาลอง map นี้ได้เนาะเผื่อใครติดใจถูกใจนะครับมาลองกันได้นี่คือหน้าตาบอสหน้าตามอนนะครับ ท่าทางการเดิน นี่ก็คือหน้า UI ทั้งหมดนะครับก็มีประมาณนี้มี replay มี next ก็คือด่านต่อไปนะครับ lobby ก็คือกลับไปหน้า lobby ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม นี่คือหน้าโหลดนะครับ Reborn Center นี่คือ update กับโค้ดใหม่ๆนะครับเดี๋ยวพวกโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์หรือว่า description แล้วกันก็ไปหาเอากันได้นะครับผมเพราะว่าโค้ดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับ map Reborn เนาะ ถ้าสนใจก็ ลองดูได้นะผม มีโซน challenge มี raid นะครับยังไม่เปิด มีตู้เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็มี leaderboard นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือหน้าล็อบบี้ของเขานะครับผมว่าหน้าล็อบบี้ของเขาเนี่ยสวยจริงโอเคก็คลิปวิดีโอนี้เลยครับผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนั่นเองนะครับที่ใต้ description ขอบคุณทุกคนมากครับผมเอาไว้เจอกันสำหรับคลิปวิดีโอหน้าละกันคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับหรือว่าใครที่อยากให้ผมไปรีวิวแบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันนะครับเอาไว้เจอกันสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน see you again next time บ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า